เพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ iPhone แบตหมดไวขณะไม่ได้ใช้งานเนี่ยแบตยังไหล แถมเครื่องครับยังมีอาการร้อนอีกด้วย คลิปนี้ครับมีวิธีการแก้เบื้องต้นอีกวิธีหนึ่งอัปเดตล่าสุด 2023 ครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับใครครับที่เจอปัญหา iPhone แบตหมดไวครับ วันนี้เนี่ยผมมีวิธีการตั้งค่าง่ายๆมาบอกครับ ซึ่งจะทำอย่างไรนั้นผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเรามาทำไปพร้อมๆกันครับ วิธีนั้นก็คือการที่เราครับปิดการดึงข้อมูลแอปที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองครับขั้นตอนง่ายๆเลยครับให้เราเนี่ยกดมาที่การตั้งค่าก่อนเลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดมาที่ทั่วไปนั่นเองครับ ตรงนี้เลยครับ ดึงข้อมูลแอปอยู่เบื้องหลังกดเข้าไปเลย ตรงนี้ครับให้เราเนี่ยเลือกปิดนะครับแอปที่เราไม่อยากให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ ผมก็จะเลือกไปเลยนะครับ ปิดไปหรือว่าเราครับจะปิดทั้งหมดก็ได้ครับ โดยการกดด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็กดปิดไปเลยครับนี่ แต่ถ้าสมมุติว่าผมแนะนำนะครับก็คือให้เลือกปิด เฉพาะบางแอปนะครับ แต่ว่าให้เปิดแนะนำที่ให้เปิดก็คือจะเป็นพวก Facebook Messenger นะครับ แล้วก็พวก Line อะไรต่างๆครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนที่จะติดต่อเราเนี่ยให้แอปเนี่ยสามารถแจ้งเตือนให้กับเราได้นั่นเองครับ ซึ่งการที่เราปิดตรงนี้ครับ ถามว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานแอปหรือเปล่า อันนี้ขอบอกเลยนะครับว่าเรายังสามารถใช้งานแอปต่างๆ ได้ตามปกติเลยครับ แต่เพียงแค่มันจะไม่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราปิดไปเกี่ยวกับ Messenger เนี่ย ต่อให้เราปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่ทำงาน มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดเข้าไปในแอปนั่นเองครับ ซึ่งที่แนะนำให้เปิดก็เหตุนี้แหละครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนจาก Messenger ให้กับเรา คนอื่นก็จะไม่สามารถติดต่อเราได้นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็คือง่ายมากๆ แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถจะลดการทำงานของ CPU ลดการทำงานของ RAM ของตัวเครื่องได้แล้วนั่นเองครับ มันเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ย ลดการใช้แบตเตอรี่ลงนะครับทำให้เครื่องเนี่ยลดความร้อนได้ด้วยทำให้เครื่องเนี่ยเล่นลื่นขึ้น smooth ขึ้นนั่นเองครับ เพื่อนๆคนไหนครับที่ใช้มือถือแล้วเจอปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับ แนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเอง วันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรองให้
อุ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย